โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผม Lil to Play นะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม แฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับผมนะวันนี้ ผมก็จะมาทำคลิป ผสมหมูทองกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะ ได้หรือเปล่านะสำหรับหมูทองนะครับ ก็หายากนะครับหมูทองหายากจัดเลย มา เดี๋ยววันนี้ผมจะลองแบบผสมหมูทองสักประมาณสอง ไอ ดี สาม ไอ ดี นะ ไอ ดี ละสามสิบครั้งนะครับมา เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำยากันก่อนเลยนะครับน้ำยานี่นะครับน้ำยายีนหมูทองนะอันนี้เราต้องซื้อนะครับ สามสิบอันไปเลย นี่ครับมา แล้วก็น้ำยาเร่งโอเคมีสามสิบอันพอดีนะเท่ากัน ไปคอนโดเดี๋ยวเรามาดูเลยว่า เราจะได้หมูทองกันกี่ตัวครับ ตัวเล็กนี้ก็เกลือเลยนะครับ ตัวไหน โอ้โหแม่งไม่มาซะตัวครับผม ไปครับคนดูเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่ง ไอ ดี กันนะครับถ้า ไอ ดี หน้ายังไม่ได้ผมก็จะ ไม่ทำแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยครับ มาครับคนดูอันนี้ก็เป็น ไอ ดี ที่สองของเรานะครับอีกประมาณ สามสิบกว่ารอบนะเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำยากันก่อน ถ้ามันไม่ได้นี่คือมันเกินไปนะคนดูนะ รวมๆกันประมาณ รวมๆกันแล้วประมาณ เจ็ดสิบกว่ารอบได้อะ ถ้ามันไม่ได้นี่มันก็เวอร์เกินนะไปลุยกันเลย มาครับรอบสุดท้ายนะ นี่ได้อีกสองรอบ ลุยดิ โอ้โห เอาอะไรมาให้ผมเนี่ย เกินไป คนดู <laughs> เลทไม่โง่ไม่ไหวเลยอ่ะ ดูดิเจ็ดสิบเกือบแปดสิบรอบอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับผม <sighs> นะครับสำหรับเกม แฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะครับ เรทการผสมหมูทองก็ประมาณเท่านี้นะครับผมนะ ใครที่อยากผสมก็ลองคิดดูดีๆนะครับนี่ครับผมมา ผสมให้ดูแล้วนะครับผมนะ ประมาณเจ็ดสิบรอบนะ ก็คือไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ ขอลากันไปเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำอะไรก็รอดูได้เลยครับผม บ๊ายบาย